สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร อาร์เมเนียบิลิเฟลพ่ายกับทางด้านมิเชนกัปบักไปศูนย์ประตูต่อสี่ พาเดอร์บอลพ่ายกับทางด้านเซนต์กันเลนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ยังบอยเอาชนะด้านบุสกัสอะคาเดมี่ไปสามประตูต่อศูนย์ เอาบวกพ่ายกับด้านเฟเรนวารอสซี่ไปศูนย์ประตูต่อสองและลาปิดเวียนนาเอาชนะด้านของโดนัทฟิลไปหกประตูต่อศูนย์ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส อายักซิโอพ่ายกับน่านแรงไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โอแชร์พ่ายกับน่านตูลูสไปศูนย์ประตูต่อห้า เก่งมงฟุตเอาชนะด้านแลนไปสองประตูต่อหนึ่ง น้องเสมอโอลิมปิกลียงไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ แบทนะครับเสมอลิวไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ลอริยองนะครับเสมอโมนาโกไปสองประตูต่อสอง นีสเอาชนะด้านมงเปริเย่ไปหกประตูต่อหนึ่งปารีสแซงแชงแมงเอาชนะด้านองเช่ไปสองประตูต่อศูนย์ สตาร์บุกเสมอลองไปสองประตูต่อสอง และทัวร์พ่ายกับด้านโอลิมปิกมักเซไปศูนย์ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับหนึ่งเป็นปารีสแซงแชงแมง สิบแปด นัด สี่สิบเจ็ด แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองลอง สิบแปด นัด สี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่สามมักเซ สิบแปด นัด สามสิบเก้า แต้ม อันดับที่สี่แลน สิบแปด นัด สามสิบสี่ แต้ม อันดับที่ห้าโมนาโก สิบแปด นัด สามสิบสี่ แต้มอันดับที่หกเป็นลอริยอง สิบแปด นัด สามสิบสอง แต้ม อันดับที่เจ็ดเป็นลิว สิบแปด นัด สามสิบเอ็ด แต้ม อันดับที่แปดลียง สิบแปด นัด ยี่สิบห้า แต้ม อันดับที่เก้าเกงมงฟุต สิบแปด นัด ยี่สิบห้า แต้ม อันดับที่สิบนี้ สิบแปด นัด ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับสิบเอ็ดเป็นแรง สิบแปด นัด ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับสิบสองตูลูส สิบแปด นัด ยี่สิบสอง แต้ม สิบสามเป็นทัวร์ สิบแปด นัด สิบแปด แต้ม สิบสี่เป็นน้อง สิบแปด นัด สิบแปด แต้ม สิบห้ามงปริเย่ สิบแปด นัด สิบเจ็ด แต้มสิบหก อายาซิโอ สิบแปด นัด สิบห้า แต้ม สิบเจ็ด เป็นแบทนะครับ สิบแปด นัด มี สิบสี่ แต้ม สิบแปด โอแชร์ สิบแปด นัด สิบสาม แต้ม สิบเก้า สตาร์บุก สิบแปด นัด สิบสอง แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นอองเช่ สิบแปด นัด มี แปด แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เค เอ็น บี วี คัพนะครับของฮอลแลนด์ เอชเชอร์นะครับพ่ายกับนั่นเอเซอักมาไปหนึ่งประตูต่อสี่ วี วี เฟลโลพ่ายกับนั่นเอมเมนไปสองประตูต่อสามเฮโลวีนเอาชนะด้านโฟเรนดัมไปสองประตูต่อศูนย์ เดอะทิฟเฟอร์เอาชนะด้านคัมบูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์อามาเร่ซิตี้พ่ายกับนั่น เอ็น ไอ ซี ไนมาเกนไปศูนย์ประตูต่อสี่ และเดนบอสนะครับพ่ายกับนั่นอาแจกอัมสเตอร์ดัมไปศูนย์ประตูต่อสอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลคาราบาวครับรอบแปดทีมสุดท้าย นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีกับวูฟแฮมตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต้องตัดสินด้วยการดูลูกที่จุดโทษ ซึ่งเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ยิงได้แม่นกว่านะครับเอาชนะไปด้วย สี่ ประตูต่อสาม โดยในนัดนี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สิบแปด จากวิลลี่โบลี่ หลังจากนั้นเป็นวูฟแฮมตันมาตีเสมอนาทีที่ หกสิบสี่ จากลาอูจิมิเนส จบ เก้าสิบ นาทีคู่นี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ทำให้ต้องดวลจุดโทษกันซึ่งเป็นทางด้านฟอเรสต์นะครับได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ โดยทางด้านเซาท์แฮมป์ตันได้ สอง ประตูในนาทีที่ ยี่สิบสาม จากทางด้านของเซคูมาลา และนาทีที่ ยี่สิบแปด จากมูซาเนเนโป จบเกมคู่นี้ครับเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะซิตี้ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้เซาท์แฮมป์ตันได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโกปาของสเปน เรอัลมาดริดเสมอใน เก้าสิบ นาทีกับบาเลนเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นได้ลูกที่จุดโทษในนาทีที่ สามสิบเก้า จากคาริมเบนเซม่า และทางด้านบาเลนเซียมาตีเสมอในนาทีที่ สี่สิบหก จากทางด้านของซามูเอลลีโน จบ เก้าสิบ นาทีคู่นี้ครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ต้องต่อเวลาออกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ ซึ่งทั้งสองทีมก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ ต้องตัดสินด้วยการลุ้นที่จุดโทษ ซึ่งเป็นทางด้านเรอัลมาดริดนั้นยิงได้แม่นกว่าเอาชนะไปด้วยประตู สี่ ประตูต่อ สาม ทำให้เรอัลมาดริดนั้นได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เอซีมิลานครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีกับโตริโน่ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ต้องต่อเวลาออกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในช่วงต่อเวลาครับทั้งสองทีมยังเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ โดยในนั้นนี้โตริโน่นั้นโดนใบแดงไล่ออกในนาทีที่ เจ็ดสิบ จากการทำฟาวล์ของกอฟฟี่นีนี่ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ